สวัสดีครับ รีวิวสั้นวันละตัวกลับมาอีกแล้วนะครับ และครั้งนี้ก็มา อืม เรียกว่าไงดีฮะ อ่า ก็เป็น S I C ตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็น S I C ตัวที่ผมก็ทำสีไปแล้ว เพราะฉะนั้นก็จะไม่มี original นะฮะ มันคือตัวอะไรมาดูเลย นี่ครับผม มันก็คือ S I C Kamen Rider สอง นะฮะ volume ที่แปะเอ้ย ไม่ใช่ ขอโทษที volume ที่ หกสิบเก้า นะครับผม ต่อจาก Rider หนึ่งนะฮะ แต่อย่างที่บอกว่าตัวเนี้ยมันไม่ได้ original ซะแล้ว เพราะว่าเพราะว่าของเดิมอ่ะเขาทำเป็นไรเดอร์สองเก่า ซึ่งถุงมือถุงเท้ามันจะเป็นสีออกเขียวๆนะฮะ แต่ว่าด้วยความที่ไรเดอร์หนึ่งมันมาเป็นไรเดอร์หนึ่งใหม่ใช่ป่ะ แล้วไรเดอร์สองเนี่ยเราก็อยากให้มันจับคู่กัน มันก็ต้องเป็นไรเดอร์สองใหม่ดิเอ้ยไปทำไรเดอร์หนึ่งไรเดอร์หนึ่งใหม่ไรเดอร์สองเก่าได้ไง โดยที่ตอนนั้นที่ออกใหม่ๆเลยนะฮะ เราก็ทำเลย เออ เพราะเราไม่ได้คิดจะเก็บไรเดอร์หนึ่งเก่าอยู่แล้ว ยกเว้นถ้ามันจะออกไรเดอร์หนึ่งเก่าเดี๋ยวเราก็ค่อยไปซื้อเบิ้ลมาอีกตัวหนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับผม ก็ทำไปเลยจ้ะ แล้วสุดท้ายเป็นไงจ๊ะ <laughs> มันมันก็ออกไรเดอร์สองถุงมือสีแดงออกมานะฮะ ทีหลังนะครับ ซึ่งเอ่อมันออกมามันก็ไม่เหมือนที่เราทำด้วย เออ ไม่เหมือนยังไงเดี๋ยวมาดูกัน นี่นะครับ ด้านในก็จะมีหนึ่งถาดถ้วนนะฮะ ก็จะมีตัวมีมือให้เปลี่ยนนะครับ ซึ่งเป็นสีแดงหมดแล้วนะ แล้วก็มี effect part นะฮะของ Rider Punch Rider Kick แล้วก็มีผ้าให้ ผ้าก็จะใหม่หน่อย เพราะว่าผ้า Rider หนึ่งจะเก่าๆขาดๆหน่อยนะ มีหัวอ้าปากด้วย แล้วก็มีนี่ปีศาจหมาป่า พร้อมฐานอ่าเหมือนไรเดอร์หนึ่งเลย อันนี้จะมีนี่นะไรเดอร์สองเนี่ยเข็มขัดมันจะไม่เหมือนเพราะเข็มขัดมันจะมีไอตัวตัวมาปิดหน้าอ่าไรเดอร์สองก็จะมีเข็มขัดอันนี้มาให้เปลี่ยนเพิ่มด้วยนะครับผมมาดูด้านในเลย นี่ ไปไงไปไงเป็นไง อย่างที่บอกว่าเหลืออยู่ตัวเดียว ไม่มีไม่มี original มาเทียบให้ดูด้วย ก็เลยเอ่อบอกไม่ถูกก็ดูตัวนี้ไปแล้วกันนะฮะ แล้วตอนนั้นที่ที่ได้มาเราอ่ะก็ไม่ได้ดู ref ไม่ได้ดูอะไรเลยนะครับผมไอไอในหนังสือเราก็เห็นแค่ภาพผ่านๆว่าก็ถุงมือแดงก็ถุงมือแดงนะทีนี้เราก็เลยไปอิงจากไอ้นี่ฮะไรเดอร์หนึ่งว่าไรเดอร์หนึ่งมันเป็นถุงมือเงินหมดเลย แล้วก็เขาก็จะมีแบบแถบคลิปอมฟ้าๆเล็กๆนะอย่างอ่าตรงตรงสันอย่างนี้นะฮะตรงไอ้ตรงเนี้ยที่มันเป็นเหล็กเนี่ย เราก็มโนเอาว่าอ่ะทางนั้นแดงก็ผมก็เลยทำเป็นแดงสองเฉดนะฮะก็จะเป็นแบบเนี่ยไอ้ตรงตรงข้างในเนี่ยมันก็จะเข้มกว่าเข้มกว่าเปล่าวะนิดนึงเออบางแล้วก็ตรงตรงเนี้ยเนี่ยมันจะเป็นสองเฉดนะฮะแต่ว่าก็เป็น candy tone สองอันเลยเนี่ยตรงขาตรงขาจะเห็นชัดหน่อยนี่ข้างหลังข้างหลังจะอมเข้มกว่านะและตรงที่เป็นสนับด้านหน้าเนี่ยมันสีมันจะสว่างกว่านิดนึงนะครับผม เนี่ยเราก็ทำทำไปอย่างนี้แหละฮะจนก็ผ่านไปน่าจะเท่าไหร่น่าจะร่วมปีได้มั้ง ในที่สุด <laughs> แล้วแล้วก็พอถุงมือแดงพอ original ออกมาเนี่ยปรากฏว่าไม่ใช่ candy tone เว้ยเขาทำเป็นสีแดงธรรมดาทำเป็นสีแดงธรรมดาแล้วมันจะเป็น candy tone แค่แค่ไอ้ตรงเนี่ย เนี่ยหลังมือกับตรงสนับเท่านั้นเองนอกนั้นก็จะเป็นสีแดงธรรมดาแล้วก็ส้นเท้าสีเทาด้วยนะครับผมเนี่ยไอ้ตรงไอ้ตรงเส้นเส้นส้นรองเท้าเนี่ย ก็ แต่ทำเราทำไปก่อนไงเรา เรานำไปก่อนไงเพราะนั้นเราไม่แก้เราไม่แก้ ก็เลยได้มาเป็นอย่างนี้ตอนตอนหลังเนี่ยก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะจริงๆหรือกูควรจะต้องไปซื้อถุงมือเขียวกลับมาเก็บอีกตัวหนึ่งว่ะเราจะได้แบบมี original แต่ว่า ก็สู้กับตัวเองอยู่เพราะว่า ถ้าซื้อถุงมือเขียวมาเก็บอ่ะเราไม่มีหนึ่งเก่าเราก็ต้องไปหาซื้อไรเดอร์หนึ่งเอากลับมาทำไรเดอร์หนึ่งเก่าอีกนะฮะก็เดี๋ยวมันมันจะเยอะเกินนะครับผมอ่ะมาดูจุดขยับกันจ้ะจุดขยับก็แบบทั่วๆไปนะฮะทั่วๆไปนี่หันหน้าหันอะไรได้นะครับผมอ่าก้มได้เยอะก้มได้เยอะนี่ก้มได้เยอะ เออเงยหน้าก็อะไรประมาณนี้นะฮะ นี่ชุดนี้ก็ แน่นอนว่าจุดขยับมันมันฟูแล้วอะเนาะนี่นี่ดูดูงอเท่ากับงอได้ขนาดนี้เลยนะอ่า นี่กางแขนนะฮะอ่า เอี้ยวสุดๆเอี้ยวสุดๆอ่าขาขาขาอาจจะแหกได้น้อยหน่อยนะฮะอ่าเดี๋ยวยกนี่ยกได้อย่างงี้นี่ พับกลับคืนมาฟืดนี่เป็นไง ขาล่างนี่ก็อ่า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 ปลายเท้ากระดิกได้ดุกดิกดุกดิกนิดหน่อยนิดหน่อยอะไรอย่างงี้ฮะ เยี่ยมยุดเยี่ยมยุดอ๋อ โคตรเท่ เวลาเราจะเปลี่ยนเข็มขัดอันนี้ก็ง่ายฮะแค่ดึงออกมา นี่ดึงออกมาเฉยๆเลย แล้วก็เอานี้เข้าไปใส่ อันนี้ก็ยังเป็นรุ่นที่ยังมี die-cast อยู่นะเนี่ยเข็มขัดจะเป็น die-cast แล้วก็สนับหน้าแข้งจะเป็น die-cast นะครับผม ยังไงโคตรเท่ป่ะโคตรเท่ป่ะอ่า อันนี้ก็จะเป็นหัวแบบเวอร์ชันอ้าปากนะฮะอ่าเหมือนที่ไรเดอร์หนึ่งให้มานะนะ มาดู Effect Part นะครับนี่นี่คือ Effect Rider Punch อืมเอาไปต่อย เวลาจะเล่นก็อึ๊บอึ๊บอึ๊บถอดถอดออกมาเออมันเป็นสองชิ้นประกบอย่างนี้นะฮะแล้วเราก็เอามา ประกบใส่มือมัน ใส่แขนสิ ปั๊บปั๊บอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ หารู <laughs> หารูดูยากเลย โอเค นี่ได้แล้ว Effect Punch เออ อี Rider Punch นะฮะ Rider Punch นี่ต่อยปึ๊บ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  Rider Kick อะก็เหมือนกันนะฮะเนี่ย Rider Kick ก็เหมือนกันก็คือมันแยกออกมาเป็นสองอันนะถอดปุ๊บแล้วก็มาประกบนะฮะเพื่อให้มันถีบเตะได้อะนะ ไงไง ไง อย่างที่เคยเล่าไปในไรเดอร์หนึ่งนะว่าพอมันออกหนึ่งมันออกสองต่อเลยเนี่ยตอนนั้นน่ะลุ้นมากนะฮะลุ้นมากว่า คือมันปักใจว่ามันต้องออกต่อนะเราก็เลยลุ้นว่าตัวไปที่จะออกเนี่ยมันต้องเป็น วี สาม หรือว่ามันจะเป็นไซโคลนวะ นะฮะลุ้นมาก วี สาม ก็ได้ไซโคลนก็ได้สุดท้ายแม่งตัดจบไม่ออกเลย <laughs> แม่งไม่ออกเฉยเลยก็ไม่ออกตัวอื่นต่อเลยเออ อ่าฐานก็เหมือนกันนะครับก็มีฐานกลมให้แล้วก็มีเนี่ยรูเอาไว้เสียบไอ้นี่นะไอ้ Straight Axe ได้นะฮะ แล้วก็มีนี่ปีศาจหมาป่าเอามานอนตาย นอนตายฝังดินให้พี่เขาเหยียบเล่น เอ้ยเอ้ยอ่าหรือว่าอยากทำท่าลงก้มลงไปต่อยอย่างงี้เอ้ยก็ได้ก็ได้ก็ได้เหมือนกันนะครับ ผมว่าอันนี้มันเป็นน่าจะเรียกว่าเป็นเป็นยุคยุคเฟื่องฟูนะ คือคนที่เก็บ S I C เนี่ยพอเราเห็นว่ามันออกมา step เนี้ยเพราะฉะนั้นคือตัวอื่นๆเนี่ยมันก็น่าจะ step คือคือกันก็คือไรเดอร์สามก็น่าจะเป็นไรเดอร์สามแล้วก็จะมีไอ้ฐานกลมๆอย่างนี้ออกมาเหมือนกันเหมือนกับที่มันทำคลาสสิกไรเดอร์หนึ่ง สอง สามอันนั้นนะครับ ก็เดาๆกันไปว่าเออไรเดอร์สามก็น่าจะเป็นด็อกเตอร์จีหรือเปล่านอนตายอะไรอย่างนี้นะเป็นไอ้คานิเลเซอร์อ่ะเออก็นั่นแหละครับสุดท้ายก็ฝันเก้อกันเป็นแถวนะฮะแฟน S I C ก็ฝันค้าง <laughs> ครับผมเพราะว่าลุงเขาไม่ทำต่อลุงเขาไม่ได้รักพวกเราขนาดนั้น <laughs> จนมาถึงทุกวันนี้ก็เงียบไปแล้ว สำหรับไรเดอร์สองอันนี้อันนี้แนะนำว่าถ้าใครที่จะเก็บครบๆนะฮะ ก็แนะนำว่าให้ให้ซื้อซื้อแยกทั้งทั้งสองกล่องนะเพราะว่าหัวมันไม่เหมือนกันนะฮะอย่างอันเนี้ยด้วยความที่มันเป็นไรเดอร์สองเก่าใช่ไหมเพราะนั้นหัวมันก็จะเป็นหัวสีดำใช่ไหมฮะ แต่ว่าอ่าในในไอรุ่นถุงมือแดงเนี่ยมันจะเป็นหัวสีเขียวอ่ามันจะไม่เหมือนกันนะครับผมเพราะนั้นคือเราก็จะได้ไม่ต้องไปทำทรงทำสีอะไรเนาะเออคือเขาเขาก็แยกมาให้ขนาดนั้นเลยนะฮะ แล้วก็ถึงแม้ว่าจะเป็นตัวพิเศษก็เหอะแต่ด้วยความที่อ่าณปัจจุบันเนี่ยราคา S I C มันก็ไม่ได้โดเดอะไรมากนะมันก็เหลืออยู่แค่ไม่กี่ตัวที่มันจะพุ่งทะยานนะนะฮะเพราะฉะนั้นไอ้ไรเดอร์สองเนี่ยมันก็ไม่ได้แพงสักเท่าไหร่หรอก <laughs> เออหาซื้อได้นะฮะแค่ช่วงนี้อาจจะหาซื้อยากหน่อยแต่ว่าราคาก็ก็ไม่ได้สูงอะไรมากมายนักนะครับผมยังจับต้องได้แบบสบายบือสะดือโบอยู่นะอ่ะแล้วพูดขนาดนี้แล้วทำไมจานไม่ไปจับจ้องล่ะก็คุณพี่ต้นดีลงไง เว้นแต่ว่าจะไปซื้อซื้อใหม่สองตัวเลยผมก็ต้องซื้อถุงมือแดงอันนั้นด้วยแล้วก็ซื้อไอ้ถุงมือเขียวด้วยนะฮะแล้วก็เอาตัวนี้ไปขาย <laughs> เออเออน่าจะต้องเป็นอย่างนั้นนะเออ แต่ก็อย่างที่บอก แอบอยากไอ้นี่ไปซื้อไรเดอร์หนึ่งมาทำรุ่นตาชมพูเหมือนกันเพราะว่าเราอะโมให้คนอื่นไปตั้งเยอะตั้งแยะทั้งไรเดอร์หนึ่งทั้งไรเดอร์สองเลยนะไรเดอร์สองถุงมือเขียวนี่ก็แบบโมแบบ มีเขียวอื่นๆอีกอะเออไม่ใช่เขียวอย่างนั้นอย่างเดียวอะเขียวแบบ candy tone อะไรก็มีนะฮะก็ทำทำไปหลายอันเหมือนกันนะครับ แต่ของตัวเองก็เก็บไว้แค่เวอร์ชันเดียว <laughs> อ่ะ
มาให้คะแนนกันดีกว่าสำหรับ S I C Kamen Rider สอง ตัวนี้นะครับ อันนี้เราไม่รวมการทำสีนะ เอาเป็นของเล่นตัวมันเองเนี่ยนะฮะ ผมให้ไปสองอูฮูครึ่งครับผม เอาไปสองอูฮูครึ่ง ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเท่ากับไรเดอร์หนึ่งเปล่าวะ เออ ประมาณนั้นนั่นแหละนะ
ก็สำหรับแฟน S I C นะครับผม ใครที่แบบว่าเก็บอะไรยังไงบ้างเนี่ยไรเดอร์หนึ่งไรเดอร์สองเนี่ยมันมั่วซั่วกันออกมาเยอะมากเลยนะฮะยังไงมาเล่าสู่กันฟังกันนิดนึงนะจ๊ะสำหรับ อี พี นี้ก็ประมาณนี้นะครับ อี พี หน้าจะเป็นตัวอะไรยังไงก็ฝากติดตามกันต่อไปด้วยนะจ๊ะ อี พี นี้ไปก่อนนะจ๊ะบ๊ายบายสวัสดีครับ